สวัสดียามเช้าจากสิงคโปร์ครับทุกคนวันนี้ผมอยากรีวิวสั้นๆครับว่าการท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วก็อยู่กันนี่เลยฮะเจ้า Galaxy Z Flip 6 เนี่ยอันนี้เป็นเคสลายพิเศษด้วยนะครับนี่ใครมี Galaxy นะครับก็ถือได้ว่าเป็น flip card flip สูตรการ์ดลูกเล่นใหม่อันหนึงของเจ้า Galaxy Z Flip 6 นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับอยู่กับเจ้านี่นะครับช่วยยังไงได้บ้างนะครับในการถ่ายทำรีวิวทำ vlog ต่างๆ หรือว่าถ่ายรูปตัวเองนะด้วยฟีเจอร์ความกระทัดรัดของเจ้าตัวนี้ครับ Galaxy Z Flip 6 นั่นเองครับ ถ้าหากใครที่ชื่นชอบการถ่ายทำ vlog ด้วยเจ้านี่นะครับผมบอกเลยว่าวิธีง่ายๆ ก็ double click เลยครับนี่ สองครั้งนะครับก็จะเข้าโหมดนี่นะครับ รูปถ่ายแล้วก็เราก็สไลด์เลือกไปเลยครับเป็นวิดีโอนี่นะครับนิดเดียวจากนั้นเรากดปุ่มด้านข้างนะครับ หรือกดปุ่มถ่ายก็ได้นะครับ ผมก็จะทำได้เลยที่สำคัญที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นคือนี่เลยครับมันสามารถที่จะกด นี่นะครับให้เป็น 0.6 ได้นะครับ กดให้เป็น 0.6 นะครับ มันก็จะเลนส์กว้างมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ผมถ่ายอยู่บน Galaxy Z Flip 6 นะครับที่สิงคโปร์เดี๋ยวเราพาไปกินร้านอาหารเช้านะครับ ซึ่ง ชื่อว่า Rochor Original Beancurd นะครับ ก็อาจจะเป็นกึ่งๆน้ำเต้าหู้นะครับ แล้วก็มีปาท่องโก๋หรือเปล่าไม่รู้ครับโซน breakfast เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราพลิกกล้องกลับไปดูครับนี่ น้ำเต้าหู้เย็นอันนี้น่าจะเป็น ปาท่องโก๋ไส้ไก่หยองสักอย่าง นะครับนี่น่าจะเป็นอันนี้ ก็อันนี้ไส้งานะครับ ไปเลย ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านนี้แล้วนะครับ